Time to slice and dice.
ฮิว
Time to slice and dice.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบกันแล้วในเกม ฟรีฟาย มื้อนี้บ่ได้หยังหลายดอก จะมารีวิวรหัสเนื่องจากมีคนอยากจะให้รีวิวรหัสเกมให้เบิ่งนะสุกุสุกนะโอเคมื้อนี้ก็สิไปเปิดคลังแสงให้สุกุสุกคนได้เบิ่งกันนะนะเริ่มต้นจากไสดีเอาอาวุธก่อนกันเลยกันนะก็เข้ามาเลย ในส่วนของปืนไรเฟิลที่ใส่กระสุน เอ อาร์ นั่นก็สิมีเอา A M A เอ็ม ซี เอ มันก่อนกันแล้วกัน <coughs> หมักหน้าอยู่ไส <coughs> คันคอโอเคก็จะมี skin สีทองตัวนี้นะนะ แล้วก็สีชมพู แล้วก็อันนี้ ซื้ออ่านเอาเด้อ แล้วก็อันนี้ มีเท่านี้แหละ เพราะว่าข่อยบ่ค่อยเล่น แล้วก็ เอ เค มา มีสองตัว เอ เค ซุมื้อนี้ข่อยบ่ค่อยเล่นแล้วข่อยซุ่ม เอ เค ดากอนไปก็บ่เคยได้จักเที่ยเลย เลยค้านซ้ำ จี เอ็ม มันโคตรเกลียข่อยเบิดกับ เอ เค ดากอนตั้งแต่รหัส ไอ ดี เก่าข่อยจน ไอ ดี จนปัจจุบันนี้ก็ยังบ่ทันได้ได้จักเที่ยอยู่ข่อยศูนย์เศร้าหนีไปใส่กลับไปกูเล่นอันนี้ก็ได้ <laughs> แล้วก็ เอ็ม สิบสี่ นะนะทุกคนนะที่รู้ๆกันดีก็คืออัตรายิงสองนะอันนี้นะก็เป็นปืนขวัญใจไปแล้วกันมีอัน <coughs> ในส่วนของของแต่งก็สิเป็นการโหดขึ้นไปอีกนะถึงแม้มันสิเอ่อ nerf ให้มันอัตรายิงต่ำลงก็ช่างแต่ก็ถือว่าโหดอยู่กับ skin นี้หรือ skin อื่นก็ได้ที่มันมีอัตรายิงสองก็ถือว่าโอ แล้วก็มี skin อันนี้นะ magazine สองแล้วก็อันนี้อัตรายิงคือกันลดแม่นยำอันนี้ลด magazine อันนี้ลดแม่นยำข่อยเลยมาเล่นอันนี้ เพราะว่ามันยังแม่นยำอยู่ <laughs> แล้วก็อันนี้ <coughs> แม่นยำเบิดแล้วในส่วนของสแกนละแกโอ้ขอยลืมใส่ขอยสิใส่อันได้ดีวะเอ่ออัตรายิงบ่อัตรายิงบ่อัตรายิงเดี๋ยวนี้อย่าฟืมเซินใส่อันนี้ก็แล้วกันนะนะก็สิมีของตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สามอันสกาไททอลไททอลไททอลไปต่อไปเลยกอสากอสามีสองอันเท่านี้ล่ะมีเท่านี้ล่ะขอเล่นอัตรายิงไป เอส เค เอส เอส เค เอส มีอันนี้อันนี้และอันนี้ต่อมากอะร้อยนัดมีอันเดียวบ่มี skin อีหยังดอกเป็นแค่ skin กากๆบ่มีหยังมาฟามัด damage สอง <coughs> แล้วก็สีทองแล้วก็ตัวนี้สำนีตัวบ่ค่อยเล่นไหมอันนี้ก็บ่ค่อยเล่นบ่ซุ่ม เอ็ก เอ็ม แปด ก็บ่เศร้าเล่นละบ่ซุ่ม <laughs> อ่า เอ็ม หกสิบ มีอันนี้มีอันนี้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  skin โง่ๆนะซุ่มนี้นะ เอ เอ็น เก้า สี่ ตอนนี้ก็เล่นตัวนี้อยู่ตัวนี้หัวตะซุ่มนะนะเบิ่งเอาว่าซุ่มได้จะใด สิบเจ็ดชั่วโมง <laughs> คิดเอาโลด มีเท่านี้แหละ ผ่านมาบ่มี อันนี้บ่มีไป เอส เอ็ม จี <coughs> ยืมพี่กะ มีนี่ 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 เอ็ม พี ไฟ กับมีอันนี้ นี่ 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 นะ วี เอส อันนี้ดีมากเลย อัตรายิงสอง อันนี้บ่มีหยัง นะ เอ็ม พี ศูนย์กับมีอันนี้ อันนี้ แก้ว พี เก้าศูนย์ ตัวนี้และก็ตัวนี้ ไป ส่วนหลายแล้วไอ้ ไอ้พวก สกินปืนหลายๆนะมันอยู่ ไอ ดี เก่าข่อย ไอ ดี เก่าข่อยเสียดายบักเลย เติมไปจังหวัดจังหมื่น นะ ต่อมาก็เป็นสกินลูกซองก็แล้วกันนะ ตอนนี้ก็เขาแจกลูกซองไฟสามมือข่อยได้สามมือ เขาบ่ได้เล่นลูกซองไฟข่อยก็เล่นอันนี้ สเปเลส อันนี้บ่เล่นบ่ค่อยเล่นแล้วก็ซองควง ซุมโอ้ยสิเบิดแล้วตัวนี้ไหมเหลือมือเดียว โอ้ สไนเปอร์ก็สิมีตัวนี้ นี่ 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 ค่าก็สิอันนี้ กับอันนี้ อันนี้บ่มี ปืนพกก็สิมีอันนี้ ดีเซิร์ต นี่ จื้อจื้อ อันนี้ก็ซองพก กินอ่ะ อือฮึ กระทะ ก็จะมีอันนี้นะนะ อันมาใหม่ แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ แอนส์อันนี้ มีสอันนี้ ที่ใส่อยู่ปัจจุบัน อันนี้ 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 แก้ว ไม้เบสบอล อันนี้ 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 ดาบคาตานะ อันนี้ อันนี้ โอเค ต่อมา มัดบ่มี มัดไฟ อันนี้ก็ระเบิดนะนะ มีอันนี้ มีอันนี้ นี่ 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 อันนี้ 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 แล้วก็อันนี้ ไอ้สวอ มีอันนี้ อันนี้ใส่อยู่ปัจจุบัน ค่อยเปลี่ยนกันนะค่อยสิใส่อันใดดีวะ เชฟแวบ ชื่อวืบ ชาวับจีวิบ โชวบเชฟแวบ ใส่อันนี้ดีป่าวะ มันสิใส่อันนี้ ใส่อันนี้ ใส่อันนี้ดีวะ เออ เลือกบ่จืก เอามันมาร่วมกันเลยบ่ได้เด้ใส่สีแดงนี่ก็จับ แก้วต่อมาแม่นอิหยังอันสุดท้าย หน้าใหม่มีเท่านี้ เอ้ย เอ็ม เจ็ดเก้า มีสองอัน โอ้ย มันไปก่อนนี่ มีสองอัน แมกกาซีนทั้งกัน ทั้งสอง แต่นี่ลดอัตราการยิง อันนี้ลดระยะ ในส่วนของปืนนี้ก็บ่มี เออ ก็สิมีเท่านี้ตัว เนาะ เบิดแล้ว สำหรับ คลังอาวุธไปเข้าไปเบิ่งชุด สุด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 ในส่วนของหมวก เสายังน้อบัดนี้ <laughs> อย่าพึ่ม บ่ต้องตัดดอก มีทรงผมทรงนี้ เงี้ย โอ้บ่ใส่ดอก อ่ะเบิ่งเอากันแล้วกัน เดี๋ยวเอาไปใส่ ทรงเก่าดีกว่านี่เด้อ มีของผู้หญิงกะ เดี๋ยวสิเลื่อนตั้งแต่ล่างมาให้เบิ่ง นี่เด้อของผู้หญิงอันนี้ของผู้หญิงเด้อ ชึบ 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 ชึบเบิ่งให้ทันเด้อเบิ่งให้ทันชึบ ชึบแล้วของผู้ชายของผู้ชาย ชึบ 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 ชึบแบบ จะแบบ ชึบ <laughs> ของผู้ชายหลายหลายเป็นพิเศษเพราะว่าข่อยมักชุดผู้ชาย <laughs> อ่ะแว่นตา ก็ผ่าปิดปาก ชึบ ชึบเบิ่งเอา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  เบิ่งเอาเบิ่งเอาอันนี้ ไอ ดี ใหม่เด้นี่ เบิ่งเอาเบิ่งเอา ก็เบิ่งเอานะนะก็เบิ่งเอานะนะ ก็นะนะก็นะนะก็นะนะ อันนะนะอันนี้ก็ของผู้หญิงอะนะเอาของผู้หญิงอะนะของผู้หญิงกันน้อยๆนะนะ อ่ะนี่ก็มีท่านี้ เสีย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  <coughs> สืบ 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 เสียแวบ ซาบาบ สวบวบ <laughs> เสียผ้าข่อยก็ไล่แต่แต่ข่อยบ่มักเปลี่ยนมา โดนๆเที่ยข่อยจังเปลี่ยนชุดเบิ่งเอาเบิ่งเอาพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เกิน โอ้ยมันหลายปานนี้จ้ะวะ เอ้าหลายปานเนี่ย <laughs> นี่เสียฟรีบ่มัก เอาของผู้หญิงของผู้หญิงของผู้หญิงใช่ไหม ชื่อเบิบ กะของผู้หญิงกันหน่อยหน่อยก็ของผู้ชายอยู่น่ะนะ มักเล่นแต่ตัวผู้ชายจักว่าเป็นจังได <coughs> เบิ่งเอาเบิ่งเอา โอ้ ของผู้หญิงก็หลายคือกันตัวนี้ โอเคกางเกง ตะดึงดึงตะดึงดึง มักแต่ว่าสุดแดงๆเนี่ยไหมกางเกงแดงๆเนี่ยไหม เบิ่งทันบ่ กระชับเวลากระชับเวลา นะนะนะ นี่เด้อเลื่อนให้เบิ่งอยู่นี่กางเกงแบบบักอายุโอเคก็มีนี่ <coughs> เนี่ยของผู้หญิงมัน โอ้ของผู้หญิงก็หลายคือกัน ไม่แพ้ผู้ชายเลย โอเคลองเกิบลองเกิบ ลองเกิบลองเกิบ จะมันหลายเนาะ ใส่อยู่เฮียนบ่หลายปานนี้เด้ ลองเกือบลองเกือบเบิดเงินนำเกมหลายกว่าชีวิตจริงอีกอ่ะอันนี้ของผู้หญิงมัน ส่วนศอกส่วนสูง ว่ากันไป โอเค โอเค นะอันนี้ก็เป็นชุด ก็จอกก็เจ๊ บัตรอันนี้แล้วก็ is crystal นี่บัตรส่วนลดเออ เบิดไปวะ เบิดไปแนวให้เบิ่ง มีหยังอีกวะ อืม ตัวละคร ตัวละครข่อยก็มีเท่านี้ล่ะ มีเคนลีฮายาโตะอโลก เอ หนึ่งสองสี่โจสเลป คลอล่า ลาฟาเอลโมโค แคโรลีนงอคง พาโลมาแม็กซิม กา มิเกลมิชา นิกิตา โอลิเวีย แอนดรูฟอร์ดเอวาผู้ใดก็มีดอกฟอร์ดเอวากับบาดัม นะ สมมุติว่าดันซื้อจักคนนี่ บ่รู้ว่าความสามารถมันบ่โดดเด่นสำหรับข่อยข่อยเลยบ่ซื้อนะ ตอนนี้ก็โดดเด่นสุดสำหรับข่อยตอนนี้ก็เป็นเอล็อกอะนะ อืมกับฮายาโตะ ตอนนี้ตัวแล้วก็อืมแคนลี่ เอามา มาคอมโบใส่กันแล้วก็โอเคอยู่แก้ว อืมมาตอนนี้ตัวเนาะแม่นบ่สำหรับเอ้ยบ่แม่นบ่แม่น อันนี้เด้ นี่เด้นี่เด้นี่เด้เอ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นทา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 เออเอาคู่หูก่อนคู่หูคู่หู คู่หูก็มีเพนกวินพังกวิน แล้วก็เหยี่ยว แล้วก็ บ่ตัวนี้บ่มัก แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวอันนี้แล้วก็ตัวอันนี้แล้วก็ตัวอันนี้เอ้ยว่าตัวอันนี้บ่ซื้อแล้วก็ตัวอันนี้ตัวอันนี้ บ่บ่ตั้ง เพราะว่าจังได๋ก็บ่ใส่แล้วก็ตัวอันนี้ นะแล้วก็มีแพนด้ามาแพนดี อันนี้ก็สำหรับคู่หูนะ <coughs> ไปคอลเลคชันคอลเลคชัน ก็สิมีทา เบิ่งเอานี่ <coughs> เบิ่งเอาเด้อนี่ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดทาเด้อทั้งเบิด เป๋า มีอันนี้อันนี้อันนี้นะนะ ก็เบิ่งเอาก็เบิ่งเอา อธิบายบ่ถูกเบิ่งเอาแล้วกัน ตอนนี้ก็ใส่อันนี้แหละรู้สึกสวยมาก สะกดเป็นรู้สึกสะกดตาสะกดใจซีซั่นนี้มักคัก นี่เด้อกระเป๋าเด้อ กระเป๋ากระเป๋า <coughs> อีกมือหนึ่งมันอยู่ใน ไอ ดี เก่าพุ่นถือแฮก กล้องดวงใจกล้องดวงใจ เสียบเงียบ อ๋อคือหลายแถวะเมื่อคืนเลยว่าสิรีวิวรหัสโดนปะนี่ พาหนะก็มีอันนี้ มีอันนี้ นี่ นี่เบิดแล้วสเก็ตบอร์ดเอ้ยแอร์บอร์ด ตอนนี้ก็ใส่อันเงินอยู่ เติมเอา น่านะน่านะ ช่วงนี้บ่งามว่ะเฉยเฉย ลมช่วยชีพ ห่วย คนผู้เดียวใส่ลมชูชีพหลายเด้อ พื้นหลัง เอานี่คืองามแท้ ห่วยห่วยห่วยอันนี้คืองามแท้วะ เอาก็สวยแท้ สีนี่ไหม รู้สึกมักรู้สึกมัก ใส่มันกันละกัน นี่เด้อเบิ่งเอาเด้อ ห่วยหลายเติบพื้นหลังก็เด้อ โอ้ คักคักขนาด หลายเติบ วะ รูปรูปรูปหารูปมาใส่ก่อนให้มัน balance กับ พื้นหลัง แม่นหยังล่ะเนี่ย <laughs> มาได้เห็น <laughs> รับอย่างเดียวได้ข่อยก็เลยฮะลังเทีย เฮ้ยสวยจังเลย เท่แท้ว่า อันนี้ก็เท่ว่ะอันได้ดีอันได้ดีว่ะ ทุกคนขอจะเลือกอันได้ดีนี่นี่ก็สวย อันนี้ก็เออว่าเข้ากันเอาอันนี้ก็ได้ให้มันเป็นทีมเดียวกันนะนะ เป็นภูเขา หิมาลัย <laughs> สวมใจไปเลย <laughs> อ่านี่ก็เป็นรูปปกเอ้ยรูปอัน เออ รูปปกนั่นแหละอ่ะ เด้อ เนื้อตาตาตาแต่ตามีเท่านี้แหละ เบิดละตัวเนาะแม่นบ่เบิดของแท้บ่บัดนี้ เบิดของของแท้ไปนี่ อ่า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 นี่เด้อ แช่แงบ ข่อยท้อไหมตั้งแต่ข่อยถืออัน ตั้งแต่ข่อยถืออัน แหกรหัสข่อยท้อเลยกับการเติมฟรีไฟ ข่อยย้านข่อยเจออีก ก็เลยเพลาๆลงมาจากหน่อย โอเคนะทุกคนนะก็จบไปแล้วนะสำหรับการ รีวิว รหัส ไปนี่ก็ซ้ำนี่ตัวเนาะ แล้วการรีวิวคลังแสงของข่อย ไอ ดี รหัสนี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายรัก นะจุ๊บๆ
Time to slice and dice.